ไม่เห็นมีประวัติ
สวีดัสสวัสดีนะฮะ วันนี้อยู่กับเกมอะไรวะ
เยอะค่ะ
ชื่อเกมอะไรวะพนึงเอลซอสนะฮะกับแขก
เอลสปอต
ชาวแขกที่ขายโรตีนะฮะ
ได้
โอเคครับก็
คุณดูสิครับ
ไปไปนึงไปนึง กระตุกชิบหาย อะไร
รวมหน้ากับนาย
อ้าวแม่งลงแล้วว่ะ
นายกูรวมหน้ากับมึงดิ
มันไม่รู้เลยตัวไข่ เคโจโจมามาต่อ ตึงตึง
อ้าว
ตึง ทำไมเรายืนค้างอ่ะ
<laughs> ปล่อยไป
ปล่อยมันไป
หายจัดโอเคก็มาต่อกันนะฮะเมื่อกี้
แก้วด้วยแค่นั้นก็เอามาให้โซ
ตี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 
เนี่ยส่งที่สุดเลยมากันทัน
เอฟฟี่โดดถีบแม่งแหวะ
เออ
จะได้วางแผนให้แช็คกี้หรือไม่ก็สกู๊ปรอยมันไปอยู่ใต้น้ำตก
อ้าวทำไมมันขึ้นไปข้างบนนู่นนะ
เราเอาขึ้นเอง เราเก่งไหมล่ะ
ขึ้นไปทำไมเอาขึ้นไปทำไม
เราเก่ง
ขี่
ตาย
แต่เราจะไม่แน่ใจว่าเธอ
แต่มันจะตีได้อย่างเงี้ย
เฮ้ยจุ๊บอืม
นี่ฉันไม่อยากโดนแดดเผาอ่ะ
ยืนดู
หนักหนักเนี่ยมันไม่ทำต่อก่อนเลยนะไปอยู่ตรงไหนทำกระเป๋าก็เล็กกัน
เฮ้ยแต่เวว่าไม่ดีออกขาวสิ
เกม Love Dead
สัตว์ประหลาดไปได้ตามล่าแล้วเราก็จะได้สัตว์ประหลาด
มาใช้ hunter ไปหมดแล้ว
ใส่ที่เป็นร้อยแล้วไงเซโก
เฟรด โอ้ยอารมณ์เสียที่สุดเลยอ่ะ
What the Yeah.
ทำไม เมื่อคืนมีแวมไพร์มาทำงานประมูลแม่พาวมัน
Go
เจสซี่เข้าสู้กับมันเร็วเข้า
อาทิตย์แล้วก็ตกชิบหาย
ไม่เป็นไรหรอกแดฟนี่เฟรดจะว่าไงฉันก็ไม่สนหรอก
ใครมันดูโดราเอมอนแถวนี้ชิบหายไม่ใช่
กูว่าทำ แล้วกูไม่ดูไอ้สัส
โดเรมอน
งอนที่หน้าแม่งอะ
มาเร็วเข้า ไขปริศนากันแล้วรีบกันหน่อยไป
ทำไมกีฬากีฬานับล่ะ
จะเข้ามาได้ยังไงด้วย
ฮะ
อ่า
ว้า
หน่อย ไม่ได้เลยอย่างน้อยก็ต้องไป
ปล่อยพันไพ่ ทางเ
ไปแล้วแบบว่ามันแยกย้ายกันเลยก็ดีเหมือนกันนั่นแหละ
นี่ประกาศตัวออกมาชัดๆอย่างนี้ก็ดี
โอเคนี่ก็เราจะแยกกันไปเลยกันแล้วกันนะ
ไงอะเริ่มตรงไหนดีเริ่มจาก
อ้าวเหี้ย นายทำข้างข่าว
เออ
แรงไอ้ปริศนาโรงเรียนที่สาว ไม่ใช่เราหมายถึงนั่งข้างหน้านี่ไม่เคยได้นั่งตรงนี้มาก่อนเลยเป็นอะไรที่สุดยอดมาก
<coughs> กินโค้กแป๊บ
บินเหรอบินเหรอ
อืม อร่อยใช้ได้ เออ
ล้างเครมเกมิ ใช่
เอาค้าง
เหมือนกันเลย อะไรมันเออล่ะช่างมัน เดินดิ เออ เอาเนยไม่เดินนะ
เอาเหรอ มาแล้วเหรอ
มามาแล้ว
ลำมวยลำมวย
เอ๊ะ เราเป็นครูไทย
ถูกต้องเลยล่ะแล้วทำไงได้ล่ะ
เราเป็นครูไทยผู้มาช้า
น่ารัก
โอเค
ใช่ค่ะเราเป็นครูไทยผู้มาช้า
ข้าวนี้นะแม่จะเอาไปไหนอ่ะ
ตายเถอะน้อง น้องอือ
ว่ะ
ตายตายอือ
ก่อนตาย
ใช่
ฮะ
ไอ้เจ็บในงานภาษาไทยอ่ะ
มันนึงเสียงเกมแม่งดังชิบหาย
อ้าวไม่ได้ดังหน่อย
เสียงเกมหรือเสียงทีวี
ไม่ใช่เสียงเกมเราเนี่ยแหละดัง
โอ้ทำไมพวกเจ้าต้องเก๊กแบบ ไอ้ได้เก๊กไม่เหมือนกันนะ
นี่แน่เอส
ได้เกรดเอเว้ย
ได้เออ่ะ
เอสนะ
พี่ชาย ทำไมฉันเหมือนโสลกา
จาน
มันอ่านว่าโสลกานะ
จาน
โส
อ้าวลืมใส่ชุดนี่มาเวรกรรมสู้ตั้งนาน
เอา
ฮะ
จานเอาเอาน้ำแข็ง
ว่าอะไรนะพี่ชาย
เอามันบอกจานเอาน้ำแข็งมาถูหลังฉันสิ
ไอพี่แก
จาน เอ้ยแล้วไปรับเกสของแอดมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยอ๋ออีเวนต์ จาน
จาน เอาน้ำแข็งมาถูหลังฉันสิ
ใครก็ชอบไปเออ
ลุยต่อไหม
แล้วแหล่แต้วอ่ะอัดแล้วอ่ะต้องลุยต่อดิ
มุมมามตะกาตะกาม
เอาไม่ไม่ต่อมันก็จะอยู่ไม่ได้เว้ย
โอ้ใช่ครับ
ตัวอะไรอ่ะ มันหนามากเลย
พี่ชายพวกเราแต่งกันหมดอ่ะ
เช้านะ งั้นแม่เถอะ
โอ้ยมาเดียวกันเดียวกัน
ตอนนี้ตามไม่ทัน
คนบ้านเดียวกันสมอกากัน
เฮ้ยเป็นมุมตกใจ
go let's go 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 อะไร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 ท่อน้ำเหรอด่านท่อน้ำท่อน้ำท่อน้ำ เอ้ยคลิปนี้มันจะเอาลงไงดีอ่ะเออเป็นคลิปแรกที่เกมออกแล้วเนี่ย
อะ
อะไรวะ
คลิปแรกที่เกมออกแล้วมั้ง
คือเอนเดอร์ทับบี้จริงๆมันก็จะออกแล้วแหละแต่เองถ่ายไม่ไม่ถึงไง
ก็ก็ตอนกะว่าจะถ่ายแล้วแต่เกมไม่อยู่
ถามว่าอย่าไปเชื่อมันอย่าไปเชื่อมัน
อย่าไปเชื่อมันอย่าไปเชื่อมัน
ก็ตอนแรกนายบอกอ้าวไม่มีตอนนี้ไม่มีอย่าไปเชื่อมันแล้วเหรอกูก็เลยบอกอย่าไปเชื่อมันอย่าไปเชื่อมัน
เออแต่ไม่หาตรงที่ไม่อย่าไปเชื่อมัน
สงสัยท่านี้มันคือตัวอะไรเนี่ยเนี่ยท่า เนี่ยท่าเนี้ย
อ๋อ
มันมันพุ่งแหลมเลยเนี่ย
เราเลยกูเหนียวไกเหนียวไกชีวิตเรายังต้องมีความหวังเว้ย
ดำเหรอ อ๋อตัวสีดำเป็นอาวุธ
เขาบอกว่าเออเขาใครเป็นเกย์ต้องเดินเข้าไปข้างหน้าก่อน เสียงที่วีใครวะ
ผมไม่ใช่เกย์ผมเป็นผู้หญิง
ด่านนี้คุ้นๆนะ
เอิมใครเป็นทอมเว้ยอย่าให้รู้นะเว้ยแถวเนี้ย
นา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 
เอ๊ะแล้วจะยังไงดีวะ
เอาหนู
เหรอ ตายเถอะ
หนูน้อยลอยจ้วย
ตายไปเถอะ รู้หรือไม่ ไม่
เมื่อกี้ฉันเก็บได้เป็นตัวไฟอ่ะ
ไม่
ไม่พอมึงอ่ะ
กูไม่ได้เปิด
เปิดที่หน้าแม่งไอ้เหี้ย
กูไม่ได้เปิด
กูยินดีตัวก็เล็กลง
ฮะ
ตัวเล็กลงเหรอวะ
ไม่เล็ก
ไม่เล็กลง
เมื่อกี้เมื่อกี้เข้าประตูปุ๊บเหมือนตัวเล็กลง
ไม่ต้องของเราอะไรวะตัวใหญ่ขึ้น
หัวเราใหญ่ขึ้นแล้วอ่านไม่ทัน
<laughs> ขำตอนหัวได้ใหญ่ขึ้นอ่ะเคยเห็นปะ
ไม่ได้กล่อง
มัน ของแอดไอตัวเหมือนตัวแอดมันไอเนี่ยตัวแอดมันกินยาปุ๊บหัวจะใหญ่ขึ้น
เกมเคยเห็นแอดหัวใหญ่ หัวมันโคตรฮาไอ้นายหัวใหญ่ขึ้นอ่ะ
โคตรเฟี้ยว
ไอ้นายหัวใหญ่ขึ้นแล้วทีนี้แบบว่า หน้าตาเฮียขึ้น
อะไรวะเกลจำจัมมี่ได้ยินมาถึงนี่อะไรวะเกลจำจัมมี่อะ
อะไรนะเกี่ยวกับปีโป้
อาจจะ เอิมพอจะมีสักสองร้อยไหม
ลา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 
สองร้อยมีสองร้อย
ลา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 
ลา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  โดโดดีโดดีโดดีโดโดดีโดดีโดดีโด
โดดิโดดิโด
<laughs> หัวเราะหัวเราะ
โดโดดิโดดิโดดิโดโดดิโดเกม
โดโดดีโดดีโดดีโดโดดีโด
สรุป เราเป็นแก๊งอะไรกันแน่เนี่ยพวกเราเนี่ย
เฮ้ยเนยยังไม่ได้
แกง
ยังมา
ติดเกียน
แก๊งเด็กเกรียนเว้ย
เกลียด อ้าวผมไม่เกลียนผมมีผม
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยว่าไงเอ้ยอย่าพึ่งโอ้โห
หัวเราไม่เกรียนอ่ะเรามีผมอ่ะเราเป็นผู้หญิง
แปลงร่าง
เราหัวไม่เกรียนนะ ผมไม่เกรียนนะครับ
อืมผมไม่เกรียนใช่ไหม เรายังมีผมอยู่
ใช่เราไม่เกรียนแสดงว่าเกมเกรียนอะดิเฮ้ยเมื่อกี้ ตีลังกาไม่เอา
เพิ่งเขาบอกว่าถ้าเหงาให้จับผม ก็เพราะยังมีผมอยู่เว้ย
อ๋อ
น่ะเวลอัพเว้ย
ทำไมเกมกับ
ไม่เห็นอัพเลยอ่ะ
เกมกับแกทำไมต้องเก๊กคนละท่ากันด้วยวะ
เออนั่นแหละฟึ่ม
มันเหมือนกันไง
เอ้ยเกมได้ S S ชัวร์เลย อ้าวได้ S เฉยเลยว่ะ
เอเว้ย เจอกล่องเปิดกล่องแบบ
ได้อะไรไม่รู้เนี่ย ยังไม่ได้เจอกล่องเลยอะอะไรขี้
โด โดดีโดดีโดดีโดโดดีโดดีโด
ขี้โกงวะ เวลสิบหกเหมือนเกมแล้วเว้ย
ได้ฉายาอะไรเนี่ยกองโจร
ฉายากองโจร
กองโจรในดงป่าไผ่
ยืนงงในดงตีน
มาได้อะไรมาได้ดาบหัก
ยืนงงในดงตีน
ตามหาทำอะไรได้ปะ
เคยเห็นว่ายืนงงในดงตีนอะ
ฮะ
ยืนงงในดงตีน
โทโทดีโทดีโทดีโทโทดีโทดีโทดีโทโทดีโทดีโทดี
สัตว์ ลาก
What?
What the hell is that? What the hell?
What?
What the
What?
โอ้ย
อะไร เล่นเอลซอสอยู่
เอวจอดออดเจลเฮ้ย ช่างแม่ง
โอ้โห โอ้มันเป็นแอดกันสามคนน่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวส่ง quest แป๊บลืมส่ง
ไอเกมทั้งไอเกมทั้งไอเก๋าทั้ง
quest
ทั้งไอนาย
ได้แหวนน่ะได้แหวนได้แหวน
แหวนที่หน้าแม่มึงอ่ะ
เริ่มเลยแล้วกัน
โดดีโดดีโดดีโดโดดีโดดีโด
ต่อเลย
เฮ้ยอย่าจะรีบไปไหนวะ
อย่าได้แคร์
อยากเวลอยากเวล
อย่าแคร์ เป็นเด็กดีต้องกระโดดหัว
ฝึบ
ต้องกระโดดข้ามหัวผู้ใหญ่
เริ่มเริ่มมาเองหาวทำไมอ่ะกลับบ้านไปนอนก่อนไป
มันจะ ได้ได้อ่ะกลับละ หนูอยากกลับบ้าน
<laughs>
อยากกลับบ้าน
อืมช่วยกันหน่อยดิเถอะใครมันยืนเล่นวะฮะฮะ
กระโดดข้ามหัวเกม
อย่าให้รู้นะใครยืนเล่นใครมันไม่ช่วยเลยวะ
มามา ใครไม่ช่วย
อย่าให้รู้นะไอ้ไอ้ทอม
ใครไม่ช่วย
กลับบ้าน
โอ้ย
ไอ้ทอมเหรอทอม
ปล่อย
เกย์เกย์ใครเป็นเกย์แถวนี้อย่าให้รู้
เราเป็น
ไม่ได้ใช้ skill เลยเนี่ย
เราเป็นเด็กผู้หญิงเวลน้อยสุด เห็นไหมเวลเราน้อยสุดยืนยืนหน้าตลอดเพราะผมตัวเตี้ย
ก็ผม
เกี่ยว
ไม่เชื่อให้เกมมาเกม วัดส่วนสูง ไหมผมมันสูงกว่า
เราสูงกว่าเว้ย
นี่
มันมีเสาอวกาศอะ
เออทุกมันไม่เสาเสาอากาศเตี่ยอะไรล่ะ
เสาอวกาศเฮ้ยตั้งใหม่แล้ว
สาวอากาศ
เสาอากาศเนี่ยเนี่ยเกมยืนนิ่งๆนี่เห็นไหมมันพวกแกมีเสาอากาศบนหัว
รับสัญญาณไง
<laughs> เขาสันเสาเขาช่วย มันเป็นไอ้นี่เว้ยเขาเป็นเขาของเขาของเบจิต้าเว้ย
เวจิต้าแม่พ่อมีเขา
เอา <laughs> กูพูดไปงั้นแหละ
เวจิต้ามีเขาไอ้เหี้ย
อืมใคร
โหดร้ายว่าเราเบจิต้า
ใครเคยดูเบนเทนมั่ง
โทษทีโทษทีโทษทีโทษ
ใครอยากรู้ใครดูเบนเทนมั่งแถวนี้
อ่ะใครดูเบนเทน
<laughs> ใครดูเบนเทนฮะ
อะอะไรนะไอ้
มีใครที่ไหนเราไปดู
ตาแมน
เราก็ดูอยู่นะ <laughs> เราเล่น
จะดูอุลตร้าแมนก็บอกเหอะ เย้เราตัวใหญ่ขึ้น
เออตัวใหญ่ขึ้น
เฮ้ยตัวใหญ่ขี้โกง
นี่ไงเราสูงกว่าพวกเจ้าแล้วเนี่ย
ขี้โกงกินกินก่อน
เราได้อะไรมา
เดี๋ยวไอ้นายหัวใหญ่อีก
เออถ้าเองเห็นเองจะเป็นอะไรที่หา
อ้าไม่เอาเราเตี้ยกับมันแล้วอะ เหมือนเดินตามหลังพี่
มันตามเดินตามหลัง เอ้ยคุณแม่เกมเอ้ยคุณพ่อเกม
คุณแม่ คุณแม่ไปไหนอะคุณแม่ คุณแม่ไปฆ่ามอนเหรอ
เอ้ยพึ่งผมจะบอกหน่อยนะ คือคนที่ได้ไอคนที่ชื่อเกมเนี่ยมันไม่ใช่เพื่อนเพื่อนหรอก แม่งเป็นพี่
เป็นรุ่นพี่ที่ไม่น่าเคารพ
อืมก็เลยต้องเรียกงี้
เออ
เขาไม่ใช่พี่เขาเป็นแม่
ไม่หรอก แค่ไม่เคารพกันเอง
แม
เออ เห็นไหมพี่เกมเขาบอกแล้ว
่จะไป ไหน
แค่ไม่เข้ารบกันเอง
แม
เออ่
แม่ แม่ จะไปไหนอ่ะ
อือหือ
ถึงแล้ว
ตาย
แม่เกมช่วยหน่อยแม่เกม
แม่ ก็ตัวใหญ่อีกแล้วอ่ะ
เอามาจากไหนยามาจากไหนจะได้ไปเก็บด้วย
ตัวใหญ่อีกแล้วอ่ะ ตัวใหญ่อีกแล้วอ่ะ
แปลงร่างแปลงร่างทำไม
คุยเหรอ
แปลงร่างฟิวชั่น
อืม
ไม่เราตัวเตี้ยกว่าพวกมันอีกแล้ว
อืม ไป
ตอนนี้นายแบบซุปเปอร์ไซย่า
เฮ้ยนั่งก่อนเหนื่อย ก็ก็ใช้ได้อยู่นะ โอเค ที่
ง่วงเหรอง่วงก็ไปนอนสิ
แล้วกด อี เอส ซี แล้วเนี่ย
กูไม่กด
เพื่อ
ไม่กด
โดโดดีโดดีโดดีโด
อะไร อืม
รับรับในดงหญ้า
ข่มขืนและยืนยิ้ม
คติคติกลุ่มเราใช่ไหม
<laughs>
รับรับในดงหญ้าข่มขืนแล้วยืนยิ้ม
ชึบ
เกมข่มขืนใครมาข่มขืนแล้วยืนยิ้มอะ
อืมข่มขืนและยืนยิ้ม เฮ้ย อย่าน้อง
skill
อย่าเอ้ย
อะไร
อย่า
ฮะเกมไปข่มขืนใครมาข่มขืนแล้วยืนยิ้มอะ
ข่มขืนและยืนยิ้ม
เออ
ยืนงงในดงตีน ลับๆในดงหญ้า
ข่มขืนแล้วยืนยิ้ม
อืม เอาไปใช้กันได้นะ
ผมคิดแล้วยืนยิ้ม
Why you hurt me?
Why you hurt me? ปึ๊บ
Why you hurt me?
ชอบท่าเดินมัน
ตาม เดินตามรุ่นพี่
น่ะ ตอนแปลงร่างแล้วแม่งดูเท่กว่าอีก
เอากูเอาตีนมาเขี่ยไอ้
เอ้ยไอ้ทำไมเกมมันได้เยอะจังวะ
เกมทำไม
ได้ เอ
เอต้องถึงกัน
โดดีโดดีโดดีโด
โดริโดริโดริโดโดริโดริโดริโด
โดดีโดดิวโดดีโด
ดิวโด
ว่าแล้วว่ามันจะพูดว่าดิวโด
ขอจบแค่นี้แล้วกัน